ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับผมเองบาวาที่กะมาเปิดราคาหน้าคอกครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับหลายท่านอยากจะเลี้ยงงัวนะครับอยากเบิ่งหลายๆคอกเปรียบเทียบกันมื้อนี้ก็ถือเป็นอีกคอกหนึงนะครับที่ผมบาวาที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งงามๆนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวแม่ท้องนะครับผมแม่สาว นะครับหรือว่าผู้ใดกำลังหาผู้พ่อพันธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับอย่าพลาดชมคลิปนี้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปพูดคุยกับเพื่อนจังหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับฟาร์มยังก่อนครับซื้อฟาร์ม
ห้อยอูครับผม
ฟาร์มหอยอูเนาะ
ครับผม
นะครับมีอีกตัวไอ้ายมื้อนี้
มันนี้มีอยู่4ตัวครับ
สี่โตวเอามาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับลูกพ่อใดครับนี่
CY096 ครับผม
CY096
ครับ
นะครับจักเดือนแล้วครับอายุ
ตัวนี้9 เดือนครับผม
9 เดือนแล้วครับพี่น้องนะครับตัวนี้9 เดือนแล้วเลยครับพี่น้องนะครับ9 เดือนส่วนสูงมาร้อยตัวไหนครับไอ้วัดมา
30 กว่าแล้วล่ะครับ
130ได้อยู่นะครับผม130ได้นะครับ เอาลูกสาว CY096 ใบหลอดครบเนาะ
แม่นครับเอกสารครบครับ
เอานะครับเอกสารครบทุกอย่างเลยครับพี่น้อง นะครับ
สีเข้มๆหนาๆนี่แหละครับ
เอาสีเข้มนะครับสะดือ ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ ไหล่กว้างนะครับผมยืนยกงามนะครับ อันนี้ลูกสาว CY096 เปิดร้านไปไหนครับไอ้แม่นี่
ตัวนี้เปิด11หาครับ
เปิด 115,000
ครับผม
นะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านใดก่อนครับไอ้
บ้านขวาวครับผม
บ้านขวาวเบอร์โทรติดต่อ
083
083
1433
1433
429ครับผม
429 นะครับผมนะครับไออูนะครับพี่น้องนะครับไออูนะครับ
ครับผมห้อยอูครับผม เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ
ตัวนี้ ไล่กับเบอร์นี้เนาะทักเข้ามาอยากเบิ้งรูปเบิ้งคลิปเพิ่มเติม
ครับผม ครับผม
เอาว่าดีไม่มีตำหนินะครับผมตัวนี้รับประกันให้ครับพี่น้องนะครับ
รับประกันตามนี้ครับ
รับประกันตำหนิมีรถส่งให้พร้อมเนาะ
ครับผมส่งฟรีครับส่งฟรีราคานี่
มีรถส่ง ราคานี่ส่งให้ฟรีฮอดคอกครับพี่น้องฮอดนาคอกนะครับลูกสาว
ครับผม
CY096 อายุจักเดือนก่อนครับ
9 เดือนครับ
9 เดือน
ครับผม
นะครับผม9 เดือนเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปของเพื่อนนะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปของไอ้เพื่อน ตัวที่2เอาเป็นแม่ได้ครับไอ้
เอาแม่ท้องครับผม
เดี๋ยวเอางัวทองมาให้เบิ้งนะครับพี่น้องงัวทอง
แม่ท้องลูกกระทบ
นะครับอันนี้เป็น แม่ลูกกระทบนะครับพี่น้องนะครับหลายท่านมัก ลูกกระทบนะครับสูงใหญ่ ครับเบิ้งลูกกระทบเดี๋ยวไอ้เพิ่นจูงมาให้เบิ้งนะครับลูกกระทบนะครับ ทองที่ไหนล่ะครับนี่
ท้องที่2ครับ
ทองที่2นะครับทองที่2ส่วนสูงมาหลายไปไหนครับไอ้
ครับผม 155บวกครับ
155บวกนะครับผม
ครับผม
ส่วนสูงมา155บวกลูกกระทบลูกที่ไหนครับในทอง
ลูก2ครับผม
ลูกที่2นะครับลูกที่2อยู่ในทองตอนนี้ติดทองก็พอได้อยู่ครับ
วีโก้2 ล้านครับผม
วีโก้2 ล้านได้จักเดือนแล้วครับ
ครับผม 2 เดือนกว่าครับตรวจท้องแล้ว
2 เดือนกว่าตัวทองเรียบร้อยประกันทองนะครับพี่น้อง
ครับผมแยกเพศนะครับ
วีโก้แยกเพศเนาะวีโก้2
แม่นครับ
ล้านแยกเพศของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมใบหลอดมีครบนะครับ
ครับผม เอกสารครบครับ
บ่มีแต่นี้ยังเนาะ
รับประกันตอนนี้ครับ
นะครับ รับประกันตำนี้เปิดร้านไปไหนครับไอ้
82ครับผม
82,000ราคาทองงวดตัวทองเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับผมรับประกันครับ
รับประกันทองให้นะครับ150ขึ้นนะครับส่วนสูง
ครับผม
นะครับเบิ้ง
นี่ผม172
เอานะครับเจ้าของโลสูง172นะครับ
ครับผม
อันนี้การันตีส่วนสูงให้เลยครับพี่น้องแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ก่อนครับไอ้
82,000ครับผม
82,000ราคาทองวีโก้2ล้านนะครับ
ครับผม
ของโชคดลมิตรฟาร์มนะครับถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวชูโร่งของโชคดลมิตรฟาร์มนะครับต่อไปจะเป็นดาวเด่นประจำฟาร์มเลยนะครับผมนะครับถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งที่พันธุกรรม genetic ดีครับเจ้าวีโก้2ล้าน เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปของเพิ่นนะครับตัวที่3สำหรับผู้อยู่ในงัวทองเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้อยู่ในงัวทอง
ครับผม
นะครับลองพิจารณาเบิ้งนะครับผม งัวบางเทียซื้อไปยังพันได้ผสมเขาก็ต้องมาลุ้นแต่ถ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นผสมติดแล้วแล้วประกันท้องให้นี่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับมีคลิปอัลตราซาวด์พร้อมเนาะ
มีครับมีครับ
ตรวจท้องเป็นแบบอัลตราซาวด์ด้วยพี่น้องบ่แม่นล่วงนะครับผม
แมนครับ
ก็มีคลิปตรวจให้เรียบร้อยนะครับ
มีคลิป ตรวจให้
เบิ้งตัวที่3นะครับตัวที่3อันนี้เป็นแม่ท้องที่ไหนครับ
ห้องที่สองครับ
แม่นี่ท้องที่2นะครับแม่นี่ท้องที่2สูงเท่าไหร่ครับไอ้
ครับผม 153บวกอยู่นะครับ
153บวกนะครับผม153บวกนะครับ เอาแม่นี่
ลูกกระทบครับ
ท้องก็พอได้ครับอันนี้ตัวนี้
อันดามันครับผม
ท้องครับ DB อันดามันนะครับของ
ครับผมรับประกันครับรับประกันท้อง
โชคเนรมิตฟาร์มนี่เนาะ
ครับผม
DB อันดามัน นะครับของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ เบื้องลักษณะส่วนสูงตัวนี้ประกันท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ละ 5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนครับตัวนี้ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
5 เดือนกว่าแล้ว มีคลิปตรวจพร้อม
มีคลิปตรวจให้เรียบร้อยบ่มีตำหนิบอกได้เนาะ
รับประกันตอนนี้ครับ
รับประกันบ่มีตำหนินะครับพี่น้องสำหรับผู้อยากได้ นะครับแม่ท้องนะครับ ลอง มาเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้นะครับผม
150บวกครับ 153
150 บอกแน่นอนครับส่วนสูง นะครับติดท้องแล้วนะครับผม ไปอัดอาหารจักหน่อยรับรองอ้วนหนาเลยพี่น้องนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงัวบ้านๆนี่แหละพี่น้องผูกล่ามได้ปกติหน่อยเนาะ
ครับผม แม่นครับเมื่อบ้านเขานี่แหละ
นะครับเอาไปผูกไว้รางน้ำทงได้นะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสเวลาท่านว่าเอาไปผูกไปลามบ่ได้นะครับเป็นเสือกแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งตัวสุดท้ายของเพิ่นตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้68,000 บาทครับ
ตัวนี้ 68,000 บาทเองครับพี่น้องนะครับถือว่าบ่แพงนะครับงวดทอง5
ท้อง5 เดือนกว่าครับ
เดือน
ครับผม
68,000 ราคาห้องได้ครับนี่บ่แม่นราคาเพิ่นสิขายนะครับ
ขันจ
ยังมาต่อรองได้อีกนะครับบ่แม่นราคาสุดท้ายนะครับ
บราคานี่ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีได้ป่ะครับไอ้
ครับผมขันจบราคานี่
นะครับคันใดราคานี่บ่ต่อนี่คือส่งหอดของเลยเนาะ
แมนครับ
เอานะครับผมคันไปอยากต่ออย่างกันว่าคุยกับเพิ่นเอานะครับการขนส่งมันก็สะดวกสบายดูแลให้จนหอดคอกนะพี่น้องคุณละครับพี่น้องนะครับดูแลความปลอดภัยหอดคอกบ่ต้องกังวลนะครับผม
ครับผม โค้งใหญ่ๆ
ไอ้อูเพิ่นดูแลดีแน่นอนสำหรับผู้มักคงกระทบยังไงจังซี่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับได้งัวทองพร้อมพี่น้องผสมติดทองให้แล้วใบหลอดครบมีคลิปอัลตราซาวด์ให้นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายอนาคตพอพันธุ์เดี๋ยวยางไปเบิ้งห้างปีครับพี่น้องนะครับอนาคตพอพันธุ์ หลายท่านถามมาหลายครับทั้งในตลาดทั้งนั้นว่าเบิ้งพอพันธุ์จักหน่อยแน่นะครับในตลาดผมไปทายในตลาดผมกับบางเทื่อกับพ่อเนี่ยแต่มื้อนี้มาหอดคอกแล้วครับพี่น้องเอานะครับเอาใจ สำหรับผู้อยากได้อนาคตพอพันธุ์จักหน่อยนะครับ เอาวันนี้ผู้เบาลูกพ่อได้แหละครับนี่
KF31 ครับผม
อันนี้ลูกชาย KF31 เด้อพี่น้องนะครับผม อายุจักเดือนแล้วอ้าย
18 เดือนครับ 18 19 เดือน
18 19 เดือนเนาะนะครับ
ครับผม
ลูกชาย KF31 ประมาณ 18 ถึง 19 เดือนนะครับ ยืนดีๆ ลูกเร็ว รอๆ นะครับ อันนี้ลูกชาย KF31 ครับพี่น้อง เอา ส่วนสูงมา 150 ฮอดอยู่ได้เนาะ
ได้ครับ ได้
ได้นะครับผม 18 เดือนแล้วพี่น้อง ใกล้จะพ่อผสมได้แล้วนะครับผม เปิดร้านเลยครับอ้ายตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 85,000 ครับ
80,000 ครับอีก 5,000 พี่น้องนะครับ อนาคต
ใหญ่ครับ โบกใหญ่ แข้งใหญ่ ขาใหญ่
นะครับ เบิ่งขอขาดำนะครับ โบดจัดนะครับ เบิ่งขอบตานะครับ คลิปหู
ทันได้เชื่อง ทันได้เชื่อง เพิ่งจับมา
นะครับผม เอา นะครับ ได้อยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ แปดเท่าไหร่ครับผม
85,000 บาทครับ
85,000 บาทเด้อครับพี่น้องนะครับ 85,000 บาท
เอาครับผม ตัวนี้ก็อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับ อยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ก็ติดต่อมาหาอ้ายอูเด้อครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ถือว่ากระดูกเนื้อหนังแข้งขาดีนะครับ ลำดีนะครับ ข้อขานะครับ ลำโบดยาวนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาอ้ายอูได้เด้อครับพี่น้องนะครับ เบอร์ 0831433429 นะครับ เอา เดี๋ยวข้ามไปเบิ่ง ถือว่าเป็นแม่บอกของเพิ่นอยู่คอกเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งผสมนะครับผม เดี๋ยวลำยาวหนาลึกนะครับ สำหรับแม่นี่นะครับ ติดโบดดีนะครับ เบิ่งโครงสร้างครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ส่วนสูงผมว่าขึ้นประมาณ 150 แล้วหนานะครับ เพิ่งผสมนะครับพี่น้อง เราเลยบ่ทันได้อยากออกสื่อปานใด แต่ถ้ามีผู้อยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวให้อูเล่าเอาให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ยาวสูงดีครับนะครับ ตัวนี้ ผู้ใดสนใจเด้อครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งนำเพิ่นเอานะครับ สำหรับแม่นี่เพิ่งผสมใส่ KF31 นะครับ ใส่ KF31 แยกเพศนะครับผม KF31 แยกเพศนะครับ สำหรับผู้อยากจะได้เบิ่งนะครับ ตัวนี้เชื่องดีครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เชื่องดีนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าติดท้องนะครับ ถ้าเพิ่นติดท้องนะครับผม เพิ่นก็ว่าคันติดท้องนี่อยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งผสม เบิ่งข้อขาพี่น้องนะครับ ข้อขาดีนะครับ อยากให้เบิ่งหางยาวนะครับ ท้ายถือว่าเป็นงัวที่มีโครงสร้างใหญ่หนาลึกเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 200,000 ขึ้นนะครับ เอาให้อูเราไว้ประมาณ 200,000 ขึ้นนะครับ ในราคาติดท้องนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ายังบ่ทันได้ติดท้อง ตอนนี้ก็มีคนมาให้ราคาอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวให้ผสมติดผ่านรอบซะก่อนนะครับ คันติดท้องแล้วก็บ่ยากครับ คันติดท้องแล้วก็บ่ยาก ก็อยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับ เพื่อความสบายใจของเพิ่น ผู้เพิ่นแบ่งไปเพิ่นก็อยากให้ได้งัวท้องไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับ จะได้บ่ต้องมีปัญหากันในภายหลังนะครับ ว่ามันเอางัวไปแล้ว งัวผสมบ่ติดนะครับ มีเรื่องพูดจากันในภายหลังเราจะมีปัญหานะครับ สำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวกระดูกโครงสร้างดีนะครับ มันติดท้องแล้วนะครับ ผมก็ราคาก็อยู่ราวๆประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ นี่ครับ เบิ่ง กระดูกโครงสร้างนิสัยก็ถือว่าเชื่องดีนะครับ ถือว่าที่เด็ดของไอ้อูเลยนะครับ แม่นี่ผู้ใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มพุ้นละครับ ให้มันติดท้องซะก่อนเนาะนะครับ ติดท้องซะก่อน อ้ายเพิ่นว่าจั่งซี้ ให้แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ เพื่อความสบายทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวให้เพิ่นจูงให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ เบิ่งเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างดีนะครับ นิสัยถือว่าเชื่องเลยนะครับผม ท้ายกว้างนะครับ เอานะครับ สำหรับแม่นี่ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับผม มาเยี่ยมชมคอกเพิ่นได้นะครับผม อยู่บ้านขอ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ